สวัสดีค่ะวันนี้นะคะ ก็พบกับช่องครอบครัวหรรษากันอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะพี่ปิ่นก็จะมาเล่น ป๊อปอิด นั่นเองเนี่ยค่ะ นี่เป็น ป๊อปอิด นะคะ พี่เพิ่งพี่ปิ่นเพิ่งซื้อมานะคะ ก็จะเป็นรูปคัพเค้กนะคะคัพเค้กหรือว่าไอติมไม่รู้นะคะ <laughs> ลองดูลองดูนี่คัพเค้กหรือว่าไอติมลองพิมพ์กันมานะคะคอมเมนต์กันเยอะๆนะคะอ่าเดี๋ยวพี่ปิ่นก็จะมาเล่นให้ดูนะเองเอ้ยนั่นเองนะคะ พี่ปิ่นพูดผิดนิดนึงนะคะโอเคนะคะ พี่ปิ่นก็จะมาเล่นให้ดูนั่นเองโอเคไปดูกันเลย นะคะพี่ปิ่นก็ได้ พี่ปิ่นก็ได้ไปเล่น ป๊อปอิด ให้ดูแล้วนะคะนี่ค่ะพี่ปิ่นก็ได้ไปเล่น ป๊อปอิด ให้ดูแล้วนะคะสำหรับวันนี้ก็พอมาพอควรแล้วนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้พี่ปิ่นด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ครอบครัวหรรษาขอตัวลาไปก่อนค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะบ๊ายบาย บ๊ายบาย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 